สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วย ครอบครัวสุขสันต์ระดับชั้นอนุบาล 2 โดยคุณครู nuttina tulapun ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ มาสอนเด็กๆนะคะ เรื่องความสำคัญของบุคคลในครอบครัว แต่ก่อนที่เด็กจะได้ไปเรียนกันนั้น ครูก็มีนิทานเรื่องครอบครัวของฉันให้เด็กดูด้วยนะคะ เด็กๆอยากดูหรือยังคะ ถ้าอยากดูแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้ว ญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือ พี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือ พี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือ น้องของแม่ อา คือ น้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยาย หนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อ มีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัวคอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเองและช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ค่ะ หนูมุกจะเป็นเด็กดี จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุด
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กได้ดูนิทานไปแล้ว เด็กๆพอจะเรียกชื่อบุคคลในครอบครัวได้หรือยังเอ่ย ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำว่าครอบครัวหมายถึงอะไร ครอบครัวหมายถึง ครอบครัวที่อยู่รวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเดียวกันนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็มีบทบาทที่ แตกต่างกันไป และวันนี้คุณครูก็มีแผนผังครอบครัวมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ซึ่งครอบครัวของเรา มีทั้งคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็เด็กๆนะคะ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าครอบครัวเรามีสมาชิกท่านอื่นๆอีกไหม เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูความสำคัญของบุคคลในครอบครัวทางคุณพ่อนะคะ มาดูกันเลยค่ะเด็กๆ พ่อของพ่อเราเรียกว่าคุณปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าคุณย่า พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าคุณลุง พี่สาวของพ่อเราเรียกว่าป้า และน้องชายน้องสาวของพ่อเราเรียกว่าคุณอานะคะเด็กๆ และเรามาดูความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวทางฝ่ายคุณแม่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ คุณพ่อของคุณแม่เรียกว่าคุณตา ส่วนคุณแม่ของคุณแม่เรียกว่าคุณยาย พี่ชายของคุณแม่เรียกว่าคุณลุง พี่สาวของคุณแม่เรียกว่าป้า และน้องชายน้องสาวของคุณแม่เรียกว่าคุณน้านะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักชื่อของ บุคคลทั้งฝ่ายคุณพ่อและฝ่ายคุณแม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝ่ายของคุณ เรามาดูความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวของเด็กๆกันนะคะ ครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มีคุณพ่อ คุณแม่ พี่ น้อง และน้า หรือคุณอานะคะ ซึ่งในครอบครัวบางครอบครัวก็จะไม่เหมือนกัน บางครอบครัวก็จะมีแต่คุณปู่คุณย่า บางครอบครัวก็จะมีแต่คุณตาคุณยายนะคะ หรือบางครอบครัวก็จะมีแต่คุณน้าและคุณลุงคุณป้านะคะ ซึ่งแต่ละครอบครัวจะไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมถ่ายคลิปมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ 1. ให้เด็กๆบอกความสำคัญคนในครอบครัวของตนเองว่ามีใครบ้าง 2. ให้เด็กๆระบายสีภาพครอบครัวให้สวยงาม 3. เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ ให้คุณพ่อถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งทางไลน์กลุ่มห้องเรียนเราเลยนะคะ ไงบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็อยากจะถามเด็กๆหนึ่งคำถามนะคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมนะ เช่น คุณพ่อของคุณพ่อ เด็กๆเรียกว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ค่ะ เก่งมากค่ะ เรียกว่าคุณปู่ แล้วคุณแม่ของคุณพ่อนะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เรียกว่าคุณย่า ค่ะ เด็กๆทุกคนเข้าใจกันแล้วนะคะ และอย่าลืมไปเรียกชื่อคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย และบุคคลในครอบครัวของเด็กๆให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็มีเรื่องที่จะสอนเด็กจบแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย